ห้องน้ำฉันจะตรวจเช็คสักหน่อยแล้วเอ้ยมาดูตัวเองได้นี่หว่าเช็คอะไรเช็คฟันหรือเช็คมือดีเอาฟันก่อนก็ได้เอาฟันแล้วกันเช็คฟัน ชิบหายแล้วกู <laughs> ชิบหายแล้วกูไอเชี่ยกูเป็นปะวะ เชี่ยฟันขาวคนสูบบุหรี่คงอยากได้ฟันแบบนี้กันนัก เชี่ยกูเป็น alien ปะวะ เอาปืนยิงตัวเองนอนนอนนอนก่อนนอนก่อนมัวแต่ไประวังคนอื่นนี่ตัวเองก็จะเป็น alien แล้วเนี่ย <laughs> หวัดดีจ้า คุณต้องการอะไรอ่ะคุณมีบ้านกว้างขวางที่นี่ฉันชอบมันนะเฮ้ยกูมีปืนนะเว้ยโอ้ยช่างน่าอร่อยจริงๆเลยความสิ้นหวังมันสร้างความกล้าให้พวกขี้ขลาดใช่ไหมคุณอยู่คนเดียวเหรอ <laughs> คุณอยู่คนเดียวเหรอ ใช่ฉันอยู่คนเดียว <laughs> ฉันรู้ว่าคุณอยู่คนเดียวฉันแค่อยากรู้ว่าคุณจะโกหกหรือเปล่าฉันจะเข้าไปเอง อ้าว ไอ้เหี้ยมาเล่นกูแล้วมาเล่นกูแล้วฉันเห็นว่าบ้านเล็กๆของคุณอยู่ไกลที่สุดที่นี่เลยนะลูกฉันเชื่อว่ามันเหมาะกับฉันดีแล้ว <laughs> ดูหน้าแม่งนี้แม่ชีผมมีอะไรจะบอกครับ เข้ามา นอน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 ก่อนนอนก่อน
สวัสดีตอนบ่ายนี่คือข่าว หน่วยเฟม่าได้ดำเนินมาตรการใหม่เพื่อรับมือกับการบุกรุกของ alien ที่กำลังดำเนินอยู่ ตอนนี้พวกเขาได้จัดตั้งเขตกักกันเพื่อควบคุมผู้ต้องสงสัยที่จะเป็นอันตราย เฟม่าได้ยังระบุสัญญาณใหม่ของ alien หลังจากทดสอบกับผู้ที่ถูกกักตัว ตามตารางงานเฟม่าพบสัญญาณนี้หลังจากสังเกต alien ที่ถูกกักตัว พบว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความไวต่อแสงเพิ่มขึ้นทำให้ดวงตาอักเสบและแดง จบเพียงเท่านี้จงสงบสติและอย่าออกจากบ้านในตอนกลางวัน
มาใครเป็น alien ไอ้หนู เนี่ยเมื่อกี้แดงฉ่ำเลยนะมึงเมื่อกี้แดงฉ่ำเลยนะมึง อ้าวมันไม่ใช่ alien เหรอเนี่ยคือมันต้องแดงทั้งตาเลยนี่หว่าใช่ปะเนี่ยมันต้องแดงตรงตาขาวชีวิตใหม่มันเป็นไงบ้างล่ะที่รัก มันห้ามมันต้องตัณหากับและกิเลสตัณหากับและกิเลสตัณหากับและกิเลส เข้ามาเฮีย ไปซะเฮียที่นี่เต็มละ ไอ้เฮียมึง <laughs> ไอ้เฮีย มึงออกไปจากเตียงกูไอ้สัสเอ้ยแม่งห้องมีตั้งกี่ห้องแม่งไม่ไปนอนมานอนห้องกูกูโดนหักคอตายแน่เลยเรียบร้อยกูไม่รอดแน่ ได้กลิ่นเหมือนมีใครตายในคืนนี้ <laughs> ไอสัตว์กูแน่เลย
สวัสดีตอนบ่ายคุณกำลังรับชมข่าว มีผลทันทีจะมีการบังคับใช้การกักกันเต็มรูปแบบในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นทั้งหมดห้ามเดินทางออกนอกเมืองหรือไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงโดยเด็ดขาดโปรดอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดเฟมารักแร้ไร้ขนเฮียอะไรวะเฟมารายงานว่า alien ไม่มีของที่เห็นได้ในบริเวณนี้ทำให้เป็นเครื่องมือระบุตัวตนที่มีประโยชน์หน่วยงานขอให้ประชาชนอดทนต่อการตรวจสอบและปฏิบัติตามการพากันไปยังเขตกักกัน
ที่รักมีอะไรในใจหรือเปล่า อี ค่อนข้าง ไอ้เหี้ยมึงสะอาดมึงสะอาดกว่าปกติเพราะฉะนั้น ไปซะ มันเป็น alien ไอ้เหี้ยมันเป็น alien วันนี้มนุษย์เราช่างโชคดีที่ได้เห็นการพิพากษาครั้งสุดท้ายของมนุษย์ด้วยกันเองโลกกำลังถูกชำระล้างจากบาปดวงอาทิตย์กำลังทำงานศักดิ์สิทธิ์ของมันเรากำลังอยู่บนเส้นทางสู่โลกใหม่ที่บริสุทธิ์จงมองแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งพรสวรรค์นี้ซะดวงอาทิตย์ไม่ได้เผาเราทั้งเป็นโดยไร้เหตุผลมันกำลังชำระล้างบาปของเราราคะและความโลภของเราทำได้เพียงให้โลกใบนี้แปดเปื้อนและมันทำให้ดวงอาทิตย์เกรี้ยวโกรธนี่คือวันพิพากษาของเรา
อ้าวฉันนึกว่าไม่มีใครอยู่บ้านใช่อีกตอนกลางคืนนี่มันเงียบมากเลยสวัสดีน้องเยงนะขอฉันเข้าไปได้ไหม
เข้ามาไอ้แก
ขอบคุณนะหวังว่าฉันจะช่วยใครสักคนที่นี่ได้การออกอากาศฉุกเฉินขณะนี้ไฟป่ากำลังลุกลามไปทั่วพื้นที่ในป่าผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากิจกรรมของดวงอาทิตย์ที่ผิดปกติคือสาเหตุแม้ขอบเขตของภัยพิบัติยังไม่ชัดเจนแต่เจ้าหน้าที่ที่ดับเพลิงจากเมืองใกล้เคียงได้ถูกส่งมาควบคุมเพลิงแล้วแม้จะเกิดไฟไหม้แต่ผู้มาเยือนยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับประเทศ
การ มีสิ่งหนึ่งที่จะทดสอบได้ ไอ้เฮียนี่เป็น alien
เฮ้ยโยเป็นไงบ้างเพื่อนเอ้ยเพื่อนนายเห็นไหมว่าข้างนอกมันเละเทะแค่ไหนอะเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ว่าเอาจริงดิเพื่อนฉันพลาดเรื่องบ้าอะไรไปบ้างเนี่ยฮะงั้นที่เราต้องทำคือส่งทีมฮีโร่นักบินอวกาศสุดเจ๋งไปดวงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะฮะโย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 
มึงเข้ามาเฮียกูจะได้เป่าหัวโยโย่ของมึงเนี่ยสวัสดีที่รักเดินมาทั้งทางนี่มันเล่นงานฉันซะหมดแรงเลยเนี่ยฉันขอเข้าไปพักสักนาทีได้ไหม
สวัสดีเจ้าของบ้านที่นี้คุณปล่อยห้องเช่าหรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละ
คำตอบค่อนข้างกำกวมก็ได้ก็ได้งั้นเราค่อยตกลงสัญญาให้เรียบร้อยทีหลังไม่น่าเชื่อเลยคิดว่าคนที่อยู่ในสถาบันเช่าที่น่านับถือจะรังเกียจเงินดีๆแน่ขอบคุณเจ้าของบ้านเราค่อยมาคุยรายละเอียดค่าเช่ากันทีหลังก็ได้สวัสดีจ้า ช่างน่ายินดีจริงๆ
เปิดประตูไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ เอาไม้ปิดหน้าต่าง เอาไม้ปิดหน้าต่างให้หมด คุณลงไปในห้องใต้ดินพร้อมกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆที่นี่เย็นกว่าและบรรยากาศยังคงอึบคลึมไปด้วยความกังวลถ้าคุณแบ่งเสบียงอย่างระมัดระวังอาหารของคุณก็น่าจะอยู่ได้ 1-2 เดือนคุณปิดผนึกประตูไม่มีใครสามารถเข้ามาได้อีกแล้วการรอคอยจุดจบยืดเยื้อนานเกือบ2 เดือนบางคนหวังว่าดวงอาทิตย์จะเผาแผ่นดินจนกลายเป็นเถ้าถ่านหรือดับสลายไปบางคนเลือกหาจุดจบด้วยวิถีของตัวเองการยืดเยื้อสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เจ็บปวดกว่าจุดจบที่รวดเร็วไม่มีใครอิจฉาคนที่ยังมีชีวิตอยู่วันหนึ่งคุณได้ยินประกาศทางวิทยุ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าในอีกไม่กี่วันจะปลอดภัยที่จะออกไปข้างนอกในเวลากลางวัน คุณรู้สึกว่า ความผิดหวังงั้นเหรอ เย่กูรอดโว้ยกูรอดโว้ยกูกลับมาแล้วโว้ยยูขวัญเอ๋ยขวัญมา